观音妙音，好无边。
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลและพี่หนึ่งนะคะ ก็ยังอยู่ที่ตำหนักพระแม่กวนอิมโชคชัย 4 นะคะ เรายืนกันอยู่ที่พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้า 10,000 พระองค์นะคะ คราวที่แล้วนะคะ เราฝากกันไว้ที่นี่เลยนะคะ พระแม่กวนอิมนะคะ ปางพันเนตรพันกร แต่ที่แน่ ๆ คือสังเกตไหมว่าพระพักตร์ท่านนะคะมีหลายแบบพี่หนึ่งวันนี้เรามาหาคำตอบกันดีกว่าว่าทำไมถ้าสังเกตดีๆจะมีบางเขาเรียกว่าบางหน้าเนาะภาษาง่ายๆบางหน้าเป็นยักษ์บางหน้าเป็นพระพุทธคือยังไงคะพี่
ค่ะก็คือด้วยมหาปณิธานของพระองค์ที่ตั้งไว้ที่จะโปรดสรรพสัตว์ให้หลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร
อืม
นะคะท่านจึงนิรมานกายเป็นปางใดๆก็ได้นะคะในสัทธรรมปุณฑริกสูตรหรือในมนต์โพหมึงพิ้งนะคะที่เราสวดมนต์กันเนี่ยพระพุทธองค์จะตรัสเทศ
อืมค่ะ
มนต์บทนี้แก่ พระสาวกของพระองค์เพื่อที่จะบอกว่าพระแม่กวนอิมนั้นสามารถที่จะนิรมานกายเป็นปางต่างๆเพื่อโปรดสัตว์นะคะ
อืม ค่ะ
หากสัตว์โลกตนใด นะคะที่สมควรโปรดด้วยปางพระพุทธท่านจะเป็นพระพุทธมาโปรด
อืมค่ะ
ถ้าสัตว์โลกตนใดเหมาะสมที่จะโปรดด้วยปางยักษ์หรือปางพิโรธ
ยักษ์ อืม
ท่านจะเป็นปางนั้นมาโปรด
อ๋อ
สังเกตไหมพี่เปิ้ลจริงๆแล้วอ่ะพระแม่กวนอิมอยู่ในบ้านเราเอง
อืม
พ่อกับแม่เรานี่เอง
อ๋อ <laughs> ที่เขาเรียกพระอรหันต์ของบ้าน่
<laughs> เพราะว่า ใช เพราะว่าอะไร ให้เราเนี่ยน้อมนำ สิ่งที่เรามองเห็นนะคะพิจารณา ธรรมะอยู่ใกล้ตัวเราเองพ่อแม่เรามีแต่ความหวังดีมีแต่สิ่งดีๆจะมอบให้ลูก
อืม ใช่
ท่านเองเนี่ยบางครั้งท่านก็ต้องมีดุเพื่อจะปรามเราจะห้ามเราเพราะท่านต้องการให้เราเดินในทางที่ถูกต้อง
อืม อืมค่ะ
ท่านเปรียบเราเหมือนเสมือนเป็นเพชรเม็ดงามท่านต้องเจียระไน
อืม
นะคะเพชรเม็ดนี้ถึง
ค่ะ
จะมีคุณค่ามากที่สุดฉะนั้นเนี่ยพระแม่กวนอิมก็เหมือนกันท่านต้องการที่จะให้สรรพสัตว์นั้นเดินในแนวทางที่ถูกต้อง
ไม่อืม ค่ะ อืม
นะคะท่านจะ
ค่ะ
เป็นอะไรก็ได้เพื่อที่จะให้เราเนี่ยเดินแนวทางที่ถูกต้องแล้วก็ถึงมรรคผลนิพพานท่านจะนำพาเราไปสู่แดนสุขาวดี
อ๋อนะคะนอกจากนั้นนี่อันนี้คือส่วนของพระพักตร์พี่หนึ่งเปิ้ลสงสัยอีก <laughs> เขาสงสัยเยอะ มันต้องมีคนสงสัยเหมือนเปิ้ลใช่ไหมสังเกตไหมจ๊ะว่า มือท่านจ้ะ พันกรมือท่านถืออาวุธแล้วเป็นอาวุธที่มากมายหลากหลายรูปแบบอันนี้ไว้ทำอะไรคะพี่ปราบมารไหมคะ
ค่ะเป็นกุศโลบายเป็นกุศโลบายที่จะ
<laughs> ปราบมารไหมคะ
รื้อสัตว์ขนสัตว์จริงๆแล้วนอกจากที่มือที่ถืออาวุธแล้ว
อืม
ในมือทุกมือจะมีพระเนตรของพระองค์ท่านอยู่
อ๋อ
สังสารวัฏเนี่ย ครูบาอาจารย์จะเปรียบเสมือนว่าเป็นโคลนตมโคลนตมเนี่ยดึงออกยากนะ
อืม ค่ะ
ต้องใช้พละกำลังเยอะ ด้วยบารมีของพระองค์ของพระแม่กวนอิมเนี่ยค่ะจะฉุดเราให้หลุดพ้นจากโคลนตม
อ๋อ
โคลนตมแห่งการเวียนว่ายตายเกิด
ค่ะ
แล้วก็กุศโลบายต่างๆที่ท่านจะนำมาใช้กับเราเนี่ยก็คืออาวุธของพระองค์
อืม
อย่างเช่นถือดาบ เปรียบเสมือนปัญญา ปัญญานั้นจะคอยประหัตประหารหรือขจัดกิเลสขจัดซึ่งอวิชชาทั้งมวลนะคะให้หมดสิ้นไปท่านถือดอกบัวก็เปรียบเสมือนว่า
อ๋อ อ๋อค่ะ อืม
ท่านให้ธรรมะแก่เรา
อืม
คนเราไม่มีคนใดที่ perfect ไม่มีคนใดที่จะเลือกเกิดได้ฉันอยากจะเกิดมาเป็นแบบนี้แบบนี้
อืม
แต่เราเลือกทำดีได้เปรียบ
ใช่โอ้ถ้าเลือกเกิดได้นะพี่หนึ่ง เราคงสวยหุ่นดีกันทุกคนเป็นมิสยูนิเวิร์ส
จริงๆแล้วก็คือว่าเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกทำความดีได้นะคะเหมือนโคลนตมก็คือดอกบัวเกิดจากโคลนตมแต่ว่าพอผลิบานแล้วเนี่ยปราศจากซึ่งโคลนตมนะคะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ท่านถืออาวุธที่ท่านถือก็คือกุศโลบายที่ใช้ที่ท่านให้เรา
<laughs> รวย ใช่ อืมค่ะ
พิจารณานะคะเป็นกุศโลบายที่ท่านประทานธรรมะให้แก่เราให้เราปฏิบัติตามให้เราทำแล้วจะเกิดมงคลแก่ชีวิต
อ๋อ อืม
นี่แหละค่ะคือทำไมจึงมีพันเนตรพันกร แล้วมีเศียรที่รูปร่างลักษณะแตกต่างกันไป
อ๋อ ต่างกันอืม
ก็คือความกรุณาของพระองค์
อืม
เรารู้แล้วเราอย่าเพิกเฉยเราอย่าสักแต่ไหว้ขอพร
อืม
เราน้อมนำความกรุณาของพระองค์นั้นมาปฏิบัติ
อืม
มาใช้แล้วเราก็เปรียบเสมือนเราคือลูกหลานพระแม่กวนอิมเราจะเดินตามรอยของพระแม่กวนอิม
อืม อืม
แล้วเราจะในสุดท้ายของชีวิตขอบารมีพระองค์พาเราไปอยู่ณแดนสุขาวดี
อ๋อนะคะนี่คติธรรมแบบแค่รูปนะคะแค่องค์พระปฏิมาแค่รูปองค์ท่านได้คติธรรมขนาดนี้แต่สุดท้ายนะคะคติธรรมทุกอย่างจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าเราไม่เอาไปปฏิบัติและไม่เอาไปทำ ง่ายๆใช้ชีวิตง่ายๆนะคะคิดดีพูดดีทำดียังไงชีวิตพวกเราดีทุกคนแน่นอนนะคะและที่สำคัญนะคะถ้าใครอยากมาไหว้ที่พระมหาเจดีย์นี้นะคะมาได้เลยนะคะที่ตำหนักพระแม่กวนอิมโชคชัย 4นะคะซึ่งเปิดตอน 7 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มใช่ไหมคะแต่ส่วนของ
1 ทุ่ม ใช่
พระมหาเจดีย์ที่เป็นชั้นข้างบนนะคะเดี๋ยวคลิปไหนจะพาไปชมกันนะคะคือเปิด 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะจ๊ะยังไงก็มาไหว้มาขอพรและเอากลับไปปฏิบัติเอากลับไปทำกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจ ตำหนักพระแม่กวนอิมโชคชัย 4ด้วยนะคะแล้วคราวหน้ามาดูกันนะคะว่าจะเอาสาระดีๆอะไรมาฝากกันนะคะสวัสดีค่ะ